กันจอมพลังพาคะน้าดาราสาวเปิดหน้าชนแฉไฮโซกำมะลอมีโลก2ใบ อ้างตัวว่าสนิทสนมกับคนใหญ่คนโตในวังและเป็นที่ปรึกษาพิเศษของนายกรัฐมนตรีเดินทางมาแต่ละทีก็ต้องมีรถแห่นำขบวน มีการหลอกให้คะน้าโอนเงินไปให้นายก 98,000 บาทค่าเปิดแชมเปญ
เขาแอบอ้างนายกว่าช่วยเหลือเราเรื่องคดี แล้วก็ให้เราโอนเงินไปขอบคุณนายกก็คือเป็นค่าแชมเปญ ประมาณ 98,000 เราก็โอนไป
พอคบกันยังไม่ถึงเดือนก็ขอแต่งงานแล้วสินสอดเนี่ยเป็นทองคำ50 บาทและเครื่องเพชรแต่สุดท้ายคะน้ามารู้ทีหลังว่ามันเป็นของปลอมแล้วที่คะน้าปฏิเสธไม่ได้เพราะมีการขอฉลองมงคลสมรสพระราชทานแล้ว
อยู่ๆสมรสพระราชทานก็ออกมาเลยก็คือมีกำหนดวันเวลาชัดเจน แล้วก็เขาก็ plan หมดอะค่ะว่าจะไปโรงแรมไหนจะจัดอะไรนู่นนี่นั่นมันก็ทำให้เราแบบ โอเคแบบงั้นก็ได้เพราะเราก็ไม่อยากแบบไม่กล้าขัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมไปรอฟังในโหนกระแสคุณผู้ชมครับแม่รอกันมานานสำหรับเรื่องของดาราสาวคนหนึ่งที่ถูกไฮโซกำมะลอหลอกนะครับแล้วมีหนำซ้ำยังมีโลก2ใบอีกนะครับวันนี้ผมอาจจะเสียงไม่ดีหรอกเพราะป่วยหนักมากมีน้ำมูกหนักมากนะครับก็เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของดาราสาวช่อง7ก็คือคุณคะน้านะครับวันนี้พี่กันพามาแถลงข่าวที่ตึกมาลีนนท์นะครับเดี๋ยวไปต่อในรายการโหนกระแสซึ่งเรื่องคร่าวๆเนี่ยคะน้าก็ออกมาเล่าว่าตัวเขาเองเนี่ยเจอกับผู้ชายคนนี้นะครับในแอปหาคู่นะครับแล้วก็มีการคุยติดต่อกันเสร็จปุ๊บพอได้มีการเจอกันก็ฝ่ายชายมีการอ้างว่ารู้จักคนใหญ่คนโตในวังนะครับรู้จักกับนายกเป็นที่ปรึกษาพิเศษของนายกรัฐมนตรีคือคะน้าไปเช็คในมันไม่มีชื่อนะครับเพราะบอกว่าเป็นที่ปรึกษาแบบพิเศษเลยมันจะไม่มีชื่อนะครับแล้วก็มีการแบบบอกทางคะน้าว่าเนี่ยคะน้ารู้หรือเปล่าว่าเส้นทางการเงินของเราเนี่ยกับแฟนเก่าเนี่ยมันเหมือนไปเชื่อมโยงกับเส้นสีเทานะต้องให้คนใหญ่คนโตเคลียร์ให้ก็ส่งเรื่องไปตำรวจไซเบอร์บ้างให้นายกบ้างนู่นนั่นเคลียร์เสร็จปั๊บก็บอกเนี่ย ท่านนายกเนี่ยช่วยเคลียร์ให้นะก็ขอค่าเปิดแชมเปญหน่อยถือว่าแบบช่วยๆกันอะไรเงี้ยคะน้าก็โอนไป 98,000 นะครับหลังจากนั้นอันนี้ผมเล่าแบบย่อๆนะเดี๋ยวไปรอฟังสรุปในโหนกระแสนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการขอแต่งงานนะครับคบกันยังไม่ถึงเดือนคะน้าก็ตกใจเฮ้ยมันเร็วไปหรือเปล่านะครับแต่ที่คะน้าปฏิเสธไม่ได้เพราะอะไรฮะเพราะว่ามันมีใบนี้ครับนี่นะฮะพี่กันแกโพสต์เอาไว้นะครับมันเป็นใบ ฉลองมงคลสมรสพระราชทานนะครับคือมีการขอมาเลยเนี่ยนะฮะ ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกอบพิธีสมรสพระราชทานระหว่างจุดกับจุดนะฮะด้วยสำนึกในมหากรุณาธิคุณและเพื่อเป็นเกียรติแก่คู่สมรสขอกราบเรียนและเรียนเชิญในงานเลี้ยงฉลองสมรสพระราชทานคือฝ่ายชายเนี่ยบอกว่าเนี่ยขอมงคลสมรสพระราชทานมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือต้องแต่งแล้วคณะก็เลยแบบโอ้โหไม่กล้าขัด ก็เลยยอมที่จะแต่งงานนะครับแล้วเวลาเขาไปไหนมาไหนเนี่ยนะโอ้โหมันจะต้องมีรถนำขบวนมีนู่นมีนี่มีนั่นนะครับคณะก็เลยทุกอย่างเลยเชื่อหมดเลยนะฮะแล้วกลายเป็นว่าพอกำลังจะแต่งงานปุ๊บ ก็มีสินสอดมาวางไว้ก่อนเป็นทอง50 บาทเป็นเครื่องเพชร แล้วมารู้ทีหลังอ้าวชิบหายทองปลอมนี่หว่ามันลอกนะครับเดี๋ยววันนี้เขามีการพิสูจน์ให้ดูในรายการโหนกระแสด้วยแล้วที่สำคัญก็คือว่าไปเจอว่าผู้ชายคนนี้มีภรรยาอยู่แล้ว นะครับโอ้โหเรื่องใหญ่แล้วทีนี้นะฮะก็เดี๋ยวรอชมในโหนกระแสครับน่าจะละเอียดยิบเลยนะฮะไล่กันไปทีละเม็ดทีละเรื่องนะครับ รอชมกันต่อครับ